วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา พรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย และนายณัฐวุฒิบัวประทุม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ร่วมแถลงข่าวกรณีครม.ออกประกาศใช้พระราชกำหนดเพื่อเลื่อนการบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย สี่ มาตรา โดยเลื่อนออกเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคม จากเดิมที่ประกาศใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งอาจเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการตราพรกนั้น รัฐธรรมนูญระบุว่าต้องมีเหตุคือเรื่องภัยพิบัติต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคง ความปลอดภัยของสาธารณะ ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ หรือการป้องกันภัยพิบัติ ครม.เห็นว่าเรื่องนี้จำเป็นเร่งด่วน จึงจะประกาศเป็นพรกได้ แต่การที่ครม.อ้างความไม่พร้อมของหน่วยปฏิบัติและอุปกรณ์มาเป็นเรื่องเร่งด่วน ความจำเป็นนี้ถือว่าไม่เป็นเหตุผล และไม่เข้าข่ายเงื่อนไขทั้งสี่ข้อดังกล่าว การออกพรกเช่นนี้จึงไม่น่าชอบด้วยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ย้ำว่าระหว่างนี้ยังอยู่ในสมัยประชุมสภา การออกพรกจึงต้องนำเสนอต่อที่ประชุมสภาโดยไม่ชักช้า คือการเปิดประชุมสัปดาห์ต่อไป หลังจากประกาศใช้พรกมิฉะนั้นจะเป็นโมฆะ ด้านนายสมชัยกล่าวว่าตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมารัฐบาลไม่เตรียมการอะไรเลย และเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ รัฐบาลก็มอบของขวัญให้ประชาชน คือการเลื่อนประกาศใช้บางมาตราไปจนถึง หนึ่ง ตุลาคม ซึ่งล้วนเป็นมาตราที่สำคัญทั้งสิ้น เพราะเกี่ยวกับการบันทึกภาพเสียงระหว่างควบคุมตัว จึงขอเรียกร้องให้ครม.ส่งพรกมายังที่ประชุมสภาภายในสัปดาห์นี้ โดยให้ทันวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และถ้าเรียกประชุมไม่ทันในสมัยประชุมนี้ ก็สามารถขอให้สภาเปิดประชุมวิสามัญก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ที่จะหมดวาระสภาได้